เมื่อวันอังคารที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นายพงษ์ศักดิ์ วังเสมอ ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยนายอาคม วงศ์สว่าง พัฒนาการจังหวัดพะเยา และเจ้าหน้าที่ข้าราชการทั้ง เก้า อำเภอ เข้าร่วมประชุมการประเมินผลนำเสนอการดำเนินงานตามคำรับรองการปฏิบัติราชการประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ ศาลาประชาคมจังหวัดพะเยา นายอุทัย หอมนาน หัวหน้างานยุทธศาสตร์จังหวัดพะเยา กล่าวชี้แจงถึงการนำเสนอผลการดำเนินตามคำรับรองการปฏิบัติราชการประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้
ในวันนี้เราจะทราบถึงความก้าวหน้า แล้วก็ประเมินว่ามีความก้าวหน้าไปมากน้อยขนาดไหน รวมถึงปัญหาอุปสรรคของการดำเนินงานว่ามีปัญหาอุปสรรคหน่วยงานอย่างไร เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมในการนำเสนอผลการดำเนินงานตามคำรับรองในระดับกรมต่อไป
การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ได้มีการจัดแสดงแฟ้มข้อมูลเอกสาร ผลผลิตทางการเกษตร และสินค้าโอท็อปที่ได้จากทั้ง เก้า อำเภอในจังหวัดพะเยา เพื่อใช้ในการประเมินการดำเนินงาน การสนับสนุนส่งเสริมการพัฒนาชุมชน และการปรับปรุงประสิทธิภาพ สามารถปฏิบัติงานตอบสนองและแก้ไขปัญหาความต้องการของประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่ง